PlayStation 5 เล่นเกม AAA ไม่ไหวแล้วเหรอ ก็เรียกว่าใครที่เพิ่งซื้อตัวชุด bundle PlayStation 5 พร้อมตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 ไปเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมานี้ หรือกำลังจะซื้ออีกไม่กี่วันนะครับ อย่างน้อยก็สบายใจได้แล้วว่า PlayStation 5 รุ่นโมเดลตัวนี้จะอยู่ไปได้อีกยาวๆ อย่างน้อยก็ 4-5 ปีหลังจากนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะมีเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัว Generation ใหม่ของทาง Sony ออกมา ที่คาดว่าจะชื่อ PlayStation 6 นะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆจำกันได้กับตัวไทม์ไลน์เครื่อง PlayStation 6 ที่คาดว่ามันน่าจะหลุดออกมาให้มโนกันนะครับ ก็ตั้งแต่ในตัวเอกสารที่ทาง Microsoft เนี่ยต้องทำการชี้แจงกับทาง FCT นะครับ เพื่อนำไปประกอบกับการเข้าซื้อกิจการบริษัทเกมอย่าง Activision Blizzard นะครับ ซึ่งถ้าตัวดีลนี้ลุล่วงไปด้วยดี ตัวเกมอย่างซีรีส์แฟรนไชส์ Call of Duty ที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ของค่าย Activision Blizzard เนี่ย มันก็จะโลดเล่นอยู่บนเครื่อง PlayStation 5 จนถึงปี 2027 นั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเราเองก็พอที่จะมโนกันได้นะครับว่าโอเค ตัวไทม์ไลน์ของตัวเครื่อง PlayStation 6 ก็น่าจะออกมาจากหลังปี 2027 นั่นเองนะครับ แต่กว่าจะไปถึงตอนนั้นกับปี 2027 นะครับ เราก็มาดูตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 กับตัวเครื่อง PlayStation 5 กันหน่อยนะครับ ที่ช่วงในเวลานี้หลายๆคนก็คงจะได้เสพกับตัวเกมคุณภาพสูง ที่รันอยู่ในตัวระดับ frame rate อยู่ที่ 30 เฟรม ให้เห็นกันจนชินตาไปแล้ว หรือจะเล่นตัวโหมด frame rate ที่มันก็รันไปได้สูงถึงเกือบ 60 เฟรม แต่ตัว frame rate นั้นมันก็มีการตกร่วงระนาวกันเป็นช่วงๆ จนเกิดความน่ารำคาญกับเพื่อนๆ หลายๆ คนเช่นกันนะครับ ซึ่งการทำงานแบบนี้แหละครับ มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่กำลังบอกเหล่าเกมเมอร์ฝั่งคอนโซลแล้วหรือไม่ ว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่อง PlayStation 5 ในเวลานี้ มันไม่เพียงพอกับการรันตัวเกม ที่เหล่านักพัฒนาใส่เข้ามาในตัวเกมระดับที่เป็น A แล้วใช่ไหม เพราะทางค่าย Square Enix นั้นก็ได้ใส่ตัวรายละเอียดสภาพแวดล้อมตัวฉากในตัวเกม Final ในภาคนี้ค่อนข้างเยอะ จะบอกว่ามันจัดเต็มมากเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลให้การทำงานของเครื่อง PS5 ต้องรีดประสิทธิภาพการทำงานออกมามากสุดๆ จนมันก็ทำให้ตัวผมเองนั้นนึกถึงประสิทธิภาพเครื่องเล่นเกมตัวปรับปรุง ที่ชื่อว่า PlayStation 5 Pro ขึ้นมาทันที ว่ามันใกล้เวลาแล้วไหม แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นตัวสเปคต่างๆ ที่คาดว่าจะออกมาเป็นตัวรุ่นปรับปรุงนะครับ แต่ตัวรุ่นที่มันมีข่าวแว่วมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และมีมูลว่าน่าจะเปิดตัวก่อน PlayStation 5 Pro หรือจะพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ กับตัว PlayStation 5 รุ่น Slim ที่ต่างก็คาดว่ามันจะเป็นรุ่นที่เข้ามาทดแทน PlayStation 5 ตัวรุ่นดิจิตอลในเวลานี้ กับตัวรูปทรงที่คาดว่าจะมีความบางและเบามากขึ้น และก็มีความพิเศษที่คาดว่าจะสามารถซื้อตัวดิสก์ไดรฟ์แยกออกมา เพื่อที่จะติดตั้งตัวเกมแบบชนิดแผ่น ที่คาดไว้ว่าในอนาคตต่อไป ตลาดตัวแผ่นเกมนั้นจะเริ่มลดบทบาทลงเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งเราเองก็คาดว่าจะมีตัวข้อมูลตัว PlayStation 5 รุ่น Slim ออกมาในช่วงปลายปีนี้ หลังจากตัวอุปกรณ์เสริมตัวใหม่ ที่ชื่อว่า Project Q เปิดเผยตัวราคาและวันวางจำหน่ายออกมาก่อน กับในตัวงาน PlayStation Showcase ครั้งที่ 2 ของปีนี้ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการจัดในช่วงไตรมาสที่ 3 ของในปีนี้ และเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 รุ่นใหม่ ที่จะใส่ฟังก์ชันการทำงานด้าน AI ไม่ว่าจะเป็นตัว Slim หรือว่าจะเป็นตัว Pro จะมีการใส่ฟังก์ชัน ในการรองรับการทำงานด้าน AI ที่เข้ามาช่วยยกระดับของตัวคุณภาพของตัวเกม ให้มีตัว frame rate ให้สูงขึ้น เพราะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ การใช้ชุดคำสั่งในด้าน AI เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในการประมวลผลของตัวภาพกราฟิก มันค่อนข้างที่จะมีการก้าวกระโดดอย่างมาก และมันก็เป็นอีกตัวช่วยนะครับ ที่จะทำให้การประมวลผลด้านภาพกราฟิกของเครื่อง PlayStation 5 สูงขึ้นได้แบบจนน่าตกใจได้เช่นกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่อง PS5 กับเจ้า GPU Oberon เทคโนโลยี 6 นาโนเมตรตัวใหม่นี้ มันถึงขีดจำกัดกับเกม Next Gen ที่จะออกมาให้เล่นในอนาคตแล้วไหม ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ